สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงณัฐธิดาแสงประสาทนะคะ กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอสค่ะ วันนี้นะคะคุณหมอนะคะจะขออนุญาตมาให้ความรู้นะคะ และข้อมูลเกี่ยวกับโรคมือเท้าปากค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Hand Foot Mouth Disease ค่ะ โรคมือเท้าปากนะคะ เกิดจากไวรัสที่เรียกว่า เอนโทโรไวรัส ค่ะ ซึ่งโรคมือเท้าปากนะคะ สามารถแบ่งเป็นอาการไม่ไม่รุนแรง ปานกลาง จนถึงรุนแรงได้ค่ะ อาการของโรคมือเท้าปากนั้นสามารถมีไข้ มีผื่นตามมือ ฝ่ามือฝ่าเท้านะคะ แล้วก็มีแผลในกระพุ้งแก้มนะคะ ในช่องปากค่ะ หรือว่าตามผิวได้ค่ะ โรคมือเท้าปากนั้นสามารถติดต่อได้อย่างไร โดยมือเท้าปากนั้นสามารถที่จะแพร่กระจายผ่านระบบทางเดินหายใจและอาหารได้ค่ะ เราสามารถที่จะติดต่อจากอุจจาระของผู้ป่วยที่เป็นเชื้อ หรือว่าสารคัดหลั่งของผู้ป่วยที่มีเชื้อค่ะ เช่นน้ำลายหรือว่าน้ำมูกค่ะ การแพร่ของมือเท้าปากนั้นยังสามารถติดต่อได้ผ่านทางอ้อมนะคะ จากของเล่นที่มีเชื้อมือเท้าปากหรือว่าเอนโทโรไวรัส หรือว่าผ่านผู้ที่เลี้ยงดูค่ะ อาการของโรคมือเท้าปากนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นมือเท้าปากนั้นจะมีอาการอย่างแรกนะคะ ก็คือมีไข้ค่ะ อาจจะสังเกตว่าเด็กมีน้ำลายไหลค่ะ เนื่องจากว่ามีแผลที่กระพุ้งแก้มและเพดานปาก ซึ่งทำให้ไม่สามารถที่จะกลืนน้ำลายได้ ต่อมาจะส่งผลให้กินข้าวได้น้อยลง แล้วก็ดื่มน้ำได้น้อยค่ะ อาจจะมีผื่นนะคะ แล้วก็อาจจะมีไข้สูงได้ค่ะ กลุ่มที่ได้กล่าวไปดังนั้นนะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มที่มีอาการออกไม่รุนแรงกับปานกลางค่ะ ส่วนกลุ่มอาการที่รุนแรงนะคะ เราจะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด โดยการรักษาตัวในโรงพยาบาลมีดังนี้นะคะ อย่างแรกนะคะ มีกระตุกชัก มีเดินเซนะคะ มีซึมนะคะ แล้วก็มีไข้สูงค่ะ ซึ่งอาการหนังเหล่านี้นะคะ ควรที่จะมารักษาตัวในโรงพยาบาล แล้วก็มีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ สำหรับกลุ่มที่เป็นอาการปานกลาง หรือว่าไม่รุนแรงของโรคมือเท้าปากนั้น ไม่มียารักษาจำเพาะนะคะ จะรักษาตามอาการ เช่น มีไข้กินยาลดไข้ค่ะ มีแผลในปากนะคะ จะให้ยาหยอดนะคะ เป็นยาชาค่ะ แล้วก็ให้กินเกลือแร่ในกลุ่มที่ขาดสารน้ำนะคะ หรือว่ากินข้าวได้น้อยค่ะ การป้องกันโรคมือเท้าปากค่ะ ปัจจุบันนะคะไม่ได้มีวัคซีนการป้องกันโรคมือเท้าปากค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญในการป้องกันและการแพร่กระจายเชื้อนะคะ อย่างแรกนะคะ หากมีเด็กนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวเราเป็นโรคมือเท้าปาก ควรแยกออกมานะคะ จากผู้ป่วยท่านอื่นหรือสมาชิกอื่นๆในครอบครัวค่ะ สำหรับผู้ปกครองที่ดูแลเด็กนะคะ ควรหมั่นล้างมือค่ะ โดยที่จะลดการแพร่กระจายเชื้อมือเท้าปากให้กับเด็กคนอื่น หรือว่าคนในครอบครัวค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ หมอจะขออนุญาตแนะนำให้ทำความสะอาดสิ่งแวดล้อม และของเล่นที่เด็กเล่นและสภาพแวดล้อมด้วยค่ะ การทำความสะอาดนะคะง่ายมากเลยค่ะ โดยใช้น้ำนะคะ แล้วก็น้ำยาทำความสะอาดทั่วไปค่ะ ทำความสะอาดอย่างน้อย วันละครั้งค่ะ สำหรับเด็กที่ป่วยนะคะไม่ควรไปโรงเรียนนะคะควรจะหยุดอยู่บ้านอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะคะหากผู้ป่วยท่านใดนะคะมีอาการแทรกซ้อนหรือว่ามีอาการไม่พึงประสงค์ควรจะติดต่อโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะและให้กุมารแพทย์พิจารณาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะหากใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะสามารถพิมพ์ได้เลยค่ะหรือว่าหากสะดวกนะคะสามารถเข้ามาติดต่อรับบริการได้นะคะที่โรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอสนะคะมีกุมารแพทย์บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ